เอาละครับก่อนที่เราจะไปปกป้องแท่นขุดกันนะครับเราต้องมาเก็บแต้มมันก่อนนะครับผมเลือกสถานที่เป็นบังเกอร์ A นะครับผมจะดูว่าแต้มที่เราได้นะครับผมมันจะได้กี่แต้มนะครับตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ประมาณ800กว่าๆนะครับไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับผม แต้มที่ผมมีตอนนี้นะครับ836นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับว่าแต้มที่เหลือนะครับแต้มที่ได้มานะครับมันจะได้เท่าไหร่นะครับผม โอเคครับหลังจากที่ผมได้ไปลุยมาทั้ง4ชั้นแล้วนะครับเราจะมาดูแต้มกันก่อนนะครับว่าได้แต้มที่เท่าไหร่นะครับก่อนเปิดหมวดยากกันนะครับผม แต้มที่ผมได้มาทั้งหมดนะครับก็คือ 2,711 นะครับรวมจากของเดิมประมาณ800นะครับไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมานับกันทีหลังนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดหมวดโปรโตคอลกันก่อนดีกว่านะครับเป็นระดับยากสุดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าแต้มมันจะได้รวมกับตัวเก่ามันจะเป็นเท่าไหร่กันแน่นะครับผมไปลุยกันเลย หลังจากที่ผมได้ไปบุกบ่าฝ่าดงมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาดูแต้มกันก่อนนะครับว่าแต้มมันได้ที่เท่าไหร่นะครับผมโอเคเปิดเข้ามานะครับแต้มทั้งหมดที่ผมได้นะครับก็คือ 4,786 นะครับผมลบจากตัวก่อนนะครับก็จะเหลือประมาณ 3,950 นะครับผมสรุปแล้วนะครับการมาลุยบังเกอร์ A ในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมวดยากหมวดง่ายนะครับรวมกันทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะได้แต้ม 3,950 นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเยอะนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่ายากเหมือนกันเสียปืนไปหลายกระบอกเลยเชีย โอเคครับหลังจากนั้นนะครับเราจะกลับมาที่ตรงนี้กันนะครับผมที่ขุดแร่กันนะครับเพื่อมาดูกิจกรรมนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาดูแต้มเช็คกันก่อนนะครับตอนนี้แต้มผมเหลืออยู่ที่ 4,600 นะเพราะว่าลองเล่นไป1ครั้งนะครับผมเดี๋ยวก่อนหน้านั้นนะครับเราจะมาดูที่ตรงนี้กันก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นเลเวล3นะผมขาดได้ตัวคอยตัวนี้นะครับที่ยังไม่ได้นะครับผมไม่รู้หาจากไหนนะผมหาแล้วก็หาไม่เจอนะครับส่วนที่เหลือผมได้เกือบครบแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เอามาใส่นั่นเองนะครับผมก็ไอ้คอยตัวนี้ก็ถือว่าหายากนะหรือว่ามันมีที่หาก็ไม่รู้นะเดี๋ยวขอมาฟาร์มตรงนี้กันก่อนนะครับมาทำคะแนนกันตรงนี้กันก่อนนะครับผม โอเคงั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับผมฐานที่ผมใช้นะครับเป็นโครงเหล็กของเลเวล2ทั้งหมดเลยนะครับผมจะเรียงไว้แนวยาวนะครับแล้วก็ปืน2กระบอกในด้านข้างนะครับผมปืนนี้อาจจะหาของได้ยากสักนิดนึงนะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวนั้นหาง่ายนะครับผมไอ้ตัวตะแกรงเหล็กนะครับผมเดี๋ยวเราต้องทำการกำจัดซอมบี้ให้หมดก่อนตอนนี้เป็นแค่ตัวแรกนะครับผมอาจจะไม่มีซอมบี้เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอเป็นปืนเมื่อกี้ปืนใกล้จะหมดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวทำการกำจัดซอมบี้ก่อนนะครับ โอเคน่าจะกำจัดไปได้นะครับผมน่าจะหมดแล้วยังไม่หมดนี่หว่านึกว่าหมดแล้วเดี๋ยวเราทำการยิงมันก่อนนะครับตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งนะครับมันเข้ามาเรื่อยๆนะครับน่าจะอยู่ในระยะหนึ่งนะจริงๆเราสามารถซ่อมได้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ซ่อมสิมันเป็นการ เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับผมเพิ่มความแข็งแกร่งของไอตัวลวดหนามนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาที่ตรงนี้กันก่อนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมยังไม่พังนะเลเวล2ก็ยังมีอยู่นะครับนี่ผมใช้ตัวนี้นะครับผมเลเวล2ส่วนเลเวล3ยังไม่เปิดนะครับไอตัวนี้เป็นตัวที่หายากนะครับผมและก็ไอ้พวกนี้ผมทำการลบออกให้หมดเลยนะแล้วก็มาใส่ไอ้ปืนกลแทนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองตัวที่2กันนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผม ตอนนี้ผมยังจะไม่ซ่อมอะไรนะครับยังจะไม่เอาอะไรออกนะครับเพราะว่าอาจจะพังแล้วอาจจะใกล้พังแล้วนะครับผมแต่ว่าเราจะมายิงพวกนี้ก่อนนะเพื่อดูว่ามันจะทนได้แค่ไหนนะครับผมด่านที่2นี้จะมีหมีด้วยนะครับผมนี่พังไป1ชิ้นแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะซ่อมมันนะครับผม เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเพื่อเวลามันไอ้นี่นะครับผม เวลาซอมบี้ระลอกใหม่มานะครับเราจะได้รับมือทันนะครับผมตอนนี้พื้นที่ผมพังไป2อันแล้วนะครับไอตัวกรงลวดนะครับผมพังไป2อันแล้ว นี่มันวิ่งเข้ามาเสียบมันเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวเราต้องทำการยับยั้งมันก่อนนะครับพื้นที่ที่ดีที่สุดในการยืนนะครับก็ถ้าไม่ด้านหลังปืนก็ด้านข้างปืนนะครับผมพยายามอย่าเข้าใกล้มันเกินไปนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วซอมบี้มันจะไปตีไอ้เครื่องนั้นมากกว่าเรานะครับผม โอเคผมขอกินน้ำกินอาหารก่อนก็แล้วกันนะครับท่าทางจะเริ่มหิวแล้วนะครับอ้าวทำไมกินไม่ได้วะ อ๋อตรงนี้อ๋อ <laughs> มันไอ้นี่เหรอโอ้โหไอเราก็นึกว่าทำไมกินไม่ได้ โอเคเดี๋ยวทำการฉี่ก่อน แล้วเราจะมาเปิดตรงนี้ต่อนะครับผมนี่ทำการกินให้เต็มก่อนเลยนะครับเพื่อไอ้นี่นะครับเราจะได้ไม่ต้องหิวอีกนะครับผมโอเค ชาร์จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการไอ้นี่ก่อนนะครับผมทำการซ่อมแซมพวกนี้ก่อนนะครับเราสามารถใช้ไอ้ตัวนี้ได้นะครับผมนี่วิ่งมาหาคนคนนี้นะครับผมอยู่ตรงมุมนี้นะและเราก็จะสามารถทำให้ไอ้ตัวป้อมเรานะครับป้อมไอ้ตัวด้านหน้านะเป็นเหมือนหนามอะทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปใน15วินะครับให้ทนขึ้นภายใน15วินาทีนั่นเองนะครับผม แต่ก็เราก็ต้องใช้ไอ้ตัวเหรียญที่เราได้จากซอมบี้นะครับผมแร่ที่เราได้จากซอมบี้มานะครับผมเสียไปประมาณ50ถึง75นี่แหละจำไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้นั่นเองซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้นะครับผม เดี๋ยวผมขอทำพวกนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับซ่อมแซมพวกนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับของที่ยังไม่มีนะครับผม โอเคของยังไม่มีเดี๋ยวต้องไปหาก่อนนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับผม โอเคครับเมื่อผมซ่อมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มภารกิจที่3กันต่อเลยนะครับเพื่อความง่ายนะครับและเพื่อความไวนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยนะครับเพราะว่าปืนผมยังเหลือเยอะอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นมาที่ตรงนี้กันก่อนนะครับเพื่อดูว่าของเราเตรียมอะไรมาบ้างนะครับผมจะวางปืนไว้ที่ด้านข้างหมดนะครับตอนนี้ผมเลเวล2ใช่ไหมเราจะวางปืนมาที่ด้านข้างด้านละ2ด้านละกระบอกนะครับก็เป็น2กระบอกนั่นเองนะครับต่อเครื่องจักร1ตัวนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่เลเวล2ยังไม่ถึงเลเวล4นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันต่อเลยนะครับเป็นระดับความยากที่3นะครับผมอาจจะมีซอมบี้ประมาณ3ระลอกนะครับในการเข้ามาเราต้องเปลี่ยนปืนให้ทันนะครับผม ถ้าไม่ทันอาจจะตายได้นะครับผม โอเคตัวนี้น่าจะโหดหน่อยนะครับน่าจะมีประมาณ3รอบนะครับผมในการโจมตีเข้ามาแล้วก็มีประมาณ3ตัว4ตัวนะครับประมาณนี้ โอเคมันเข้ามาทะลวงมันเองนะครับเราไม่ผิดนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราออกมาจากตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันใกล้จะพังแล้วนะครับมุมนี้ โอเคดูจากสภาพน่าจะตีแรงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ปืนเราช่วยได้นะครับดูจากสภาพแล้วแล้วก็ไอตัวปืนกลนะครับมันก็ช่วยเรายิงด้วยนะครับผม จากที่ดูนะครับปืนซอมบี้มันเหมือนมันตายไวนะจริงๆเราไม่ได้ยิงด้วยนะครับมันมีไอตัวปืนกลมันยิงด้วยนะครับทำให้รู้สึกว่าปืนเรามันแรงนะจริงๆก็ลดนิดเดียวเองนะครับ11 12เองนะครับจากปกติ โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปืนก่อนเลยแล้วกันนะครับอุ้ยผมเปลี่ยนผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาก่อนนะครับผมเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนกลับมาหน้านี้นะครับ โอเคเฮ้ยถอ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 ยอุ้ยเกือบโดนแล้วไหมล่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผมเอ้ยตัวนี้เกือบโดนโอเคเหลือหมีตัวหนึ่งใช่ไหมหมีตัวหนึ่งมันกำลังตีตัวนั้นอยู่นะครับน่าจะไม่พังมั้ง ไม่แน่ใจว่ามันพังแล้วมันจะทำการนี้หรือเปล่านะน่าจะผ่านหมดแล้วโอเคผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมเครื่องไม่ทำงานนะครับแสดงว่าเครื่องพังไปแล้วนะไอตัวนี้โอ้โห ผมเสียของไปเยอะเลยนะครับตัวนี้ พังเกือบหมดแต่ก็ซ่อมง่ายนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เปิดเลเวล3นะครับผมส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เปิดเลเวล4นะครับผมยังไม่ได้นะเพราะว่าผมยังหาอย่างที่บอกนะครับผมยังหา coin ไม่เจอเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะไปที่อื่นก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมเพื่อ น่าจะไปดูที่นั่นก่อนมั้งเดี๋ยวผมจะมาดูที่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ผมยังสร้างไม่ได้นะครับของไม่มีนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูที่ไอ้ฝั่งนี้ก่อนนะครับผมก่อนที่จะออกไปด้านนอกนะครับผม น่าจะไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ คนนี้ก็เก็บไม่ได้นะเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้ไอ้ตัวเมื่อกี้นะครับผมจริงๆเราสามารถใช้ได้เลยนะครับแต่เราจะมาดูก่อนนะครับผมไอ้มุมนี้นะครับเราสามารถซื้อของได้นะครับผมเพื่อแลกรางวัลนะครับเป็นรถนั่นเองนะครับผม เป็นรถเดี๋ยวผมจะออกไปที่ด้านนอกกันก่อนนะครับผมแล้วเจอกันที่ด้านนอกครับผมเดี๋ยวก่อนออกจากด้านนอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูแต้มกันก่อนแต้มตอนนี้ผมอยู่ 4,136 นะครับโอเคเดี๋ยวออกไปเจอข้างนอกครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงงานร้างแล้วนะครับเราจะมาฟาร์มของกันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับเพราะว่ามันมี reset นั่นเองนะครับ ตรงนี้มีอะไรให้แกะด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมากำจัดซอมบี้กันก่อนฝั่งนี้ไม่มีนะครับหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโรงงานเข้าได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ยังเข้าไม่ได้นะครับยังเข้าโรงงานไม่ได้หรือเราจะต้องเอาไอ้ตัวรถตัวนี้ไปพุ่งชนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน มันให้เราใส่สายพานนะครับพอดีผมมีสายพานอ๋อนี่ไงมันยกกล่องลงมานะครับผมจริงๆมันน่าจะปีนขึ้นไปได้ไม่ต้องยกลงมาก็ได้เสียเวลาเฉยโอเคเราก็ได้ของมานะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาของใส่ก่อนแล้วกันหาตัวทิ้งก่อนดีกว่าโอเคผมก็ใส่ของเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่อีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับผมก่อนที่จะออกไปด้านนอกกันนะครับผมโอเคน่าจะเข้ายังไม่ได้นะครับเอ้ยตัวนี้มีเอ้ย เอาไอ้คนตรงนั้นหายไปแล้วนะครับผม น่าจะไม่มีแล้วไอ้คนตรงนั้นหายไปแล้ว เดี๋ยวต้องขึ้นมาดูที่ฝั่งนี้ก่อนโอเคมันมีข้างหน้านะครับมีเป็นรูปฟันเฟืองเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ด้านในกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราเอาของใส่นะครับผมเหมือนมันจะมี มันเหมือนมันจะเป็นการทดลองอะไรสักอย่างนะครับด้านในมันแอบซ่อนไว้ด้านในหรือเปล่าเดี๋ยวเราเอาของให้มันนะครับผม เหมือน มันจะไม่มีอะไรมั้ง เมื่อกี้คืออะไร คนแอบอยู่ด้านในเหรอเดี๋ยวจะออกไปที่ด้านนอกกันก่อนนะครับ มีอีเวนต์ขึ้นมานะครับผมมีอีเวนต์อัจฉริยะขึ้นมาที่เราให้ของมันเมื่อกี้นี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูที่อีเวนต์กันก่อนนะครับฝั่งนี้ใช่ไหม22 วันโอเคตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูที่ตรงนี้กัน เป็นห้องทำงานนะครับผม โอเคมีอีเวนต์ใหม่ขึ้นมานะครับการขอความร่วมมือจากอเล็กนะครับผมไม่รู้ว่าใครอเล็กอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวลองมาดูที่ก่อนอ๋อคนนี้เหรอมีชุดด้วยว่ะ เหมือนเรามันจะให้เราใส่ชุดนะได้ไหม เอาแค่ค้นของเฉยๆโอ้เหมือนเป็นช่องเก็บของธรรมดานะครับผมไม่มีอะไรนะเราคุยกับอเล็กก่อนนะครับผม ไม่ต้องเข้ามาใกล้ขนาดนี้ก็ได้ <laughs> เหมือนมันจะรังเกียจเราเพราะว่าเราตัวเหม็นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราต้องอ้อมมาที่ดูที่ฝั่งด้านนอกก่อนนะครับเพราะว่ามีอีเวนต์ขึ้นมานะครับผมหาชิ้นส่วนนะครับใกล้ๆกับห้องทำงานนะครับน่าจะอยู่ฝั่งด้านนอกนี้นะครับผมโอเคเจอแล้วเจอแล้วอุ๊ยไม่ใช่ดีกว่าไอ้นี่ซอกซอมบี้นี่หว่าได้ยิ้มก่อนยิ้มก่อน โอเคน่าจะเป็นไอ้ฟันเฟืองตัวนี้นะครับผมน่าจะถูกฝังอยู่เดี๋ยวเราทำการค้นของก่อน ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวตรงนี้ มันมีอยู่5ชิ้นนะครับน่าจะอยู่ละแวกนี้ทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวผมขอหาของก่อนก็แล้วกันนะครับผมน่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ โอเคครับเมื่อเราเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ5ชิ้นนะเดี๋ยวเราไปคุยกับอเล็กกันดีกว่านะครับผม โอเคเยี่ยมเลยได้เวลาพอดีนะครับพายุคะนองกำลังเข้ามานะครับกำลังมานะ ฉันคิดว่าหอคอยนี้อาจจะเป็นสายล่อฟ้าได้ดีนะครับผมจัดการให้เรียบร้อยนะครับฉันจะรออยู่ที่ชั้นใต้ดินนะครับผมเหมือนอ๋อนี่ไงชั้นใต้ดินนะครับไม่น่าล่ะดูจากสภาพบันไดมันมาทำอะไรไม่รู้เหมือนจะมีห้องแลบด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปไหนมาที่ไอ้ตรงนี้ก่อนโอเคเหมือนเราจะซ่อมไอ้ตัวสายล่อฟ้านะครับผมเป็นเสาอากาศอะไรสักอย่างนะครับผมโอเคลงไปยังที่ห้องใต้ดินนะครับเดี๋ยวเราลงไปหาอเล็กก่อนนะครับ โอเคเมื่อลงมาแล้วนะครับนี่อเล็กอยู่ตรงนี้นะครับเหลือคนเดียวไม่กลัวบ้างเหรอเนี่ย โอเคเทอร์โมมินัสนี่ไม่ทำงานนะครับ เหมือนจะเป็นเครื่องยนต์ไม่ทำงานนะครับผมเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะไม่ทำงานเก่ามีปัญหานะครับผมคุณช่วยไปตรวจสอบได้ไหมอยู่ตรงไหนอะ แถวนี้เหรอ ไม่มีนะวะ ตรงไหนวะ น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ไงไม่ใช่อุ๊ย เดี๋ยวยิ้มก่อนยิ้มก่อนโหตัวนี้เฮ้ยไอตัวนี้ไออ้วนผิวซีดนะครับผม โอเคเดี๋ยวกำจัดไอพวกนี้ก่อนนะครับผม โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับผม โอเคเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับต้องการอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวเราจะไปหาอุปกรณ์กันก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาซ่อมมันนะครับผม โอเคได้ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องอาจจะดังนิดนึงนะครับเดี๋ยวพวกนี้มันก็จะเข้ามานะครับให้เรายิงมันก่อนนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีอีกประตูหนึ่งนะเรายังไม่ได้เข้าไปนะครับ ตรงนี้ผมไม่มีขวาน โอเค ไม่มีขวานไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ฝั่งนี้กันก่อน โอเค เรียบร้อยดีนะครับ เดินเครื่องได้เลยนะครับผม เดินเครื่องอะไร เมื่อกี้ก็เดินไปแล้วเนี่ย โอเค เหมือนจะมีห้องอะไรสักอย่างนะครับ ฝั่งด้านนี้นะ เดี๋ยว เอ้า ไอ้ตัวนี้ก็มีนี่หว่า เมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ไม่น่าไปเอา กลับไปเอาเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะเอ้ย มันมีหุ่นยนต์ว่ะตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนก่อนแล้วกันนะครับผม ให้ได้ปืนที่ดีนะครับผมอาจจะต้องเข้าไปลุยด้านในนะ โอเค นี่มันบ้าอะไรเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้อ่านถูกไหมเมื่อกี้ ฉันกำลังทำอะไรลงไปเนี่ย เราต้องซ่อมแซมทุกอย่างนะครับผม เหมือนมันจะให้เราทำลายตัวหุ่นยนต์นะครับ เพราะว่าเกิดความผิดพลาดอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะเกิดอาการรวนนะครับผม เดี๋ยวขอเติมยาก่อน น่าจะหินนะครับตัวนี้ โอเค ไม่ได้ อู้โดนเอ้ย โดนได้ไงวะ ต้นแบบ อ๋อ เป็นหุ่นยนต์ต้นแบบนะครับ เกิด error หรือเปล่า อ้าว เอาล้มได้ไงวะ เอาเมื่อกี้ผมยังยิงมันไม่ตายเลยเนี่ย มันล้มได้ไงเมื่อกี้ โอเค เหมือนจะไม่มีภารกิจอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ไอ้ตัวนั้นกันก่อนนะครับ ผมน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจของรายวันกันก่อนนะครับผมแล้ว น่าจะไม่มีอะไรแล้วในจุดๆนี้นะครับ โอเค ก็ภารกิจทั้งหมดนะครับ ก็ได้ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจรายวันที่เหลือนะครับ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวผมต้องออกไปลุยก่อนนะไอ้ตัวเนี้ย เพราะว่า ต้องเอาของบางส่วนเข้าไปเก็บในไอ้ตัว ไอ้ เอ็กโคก่อนนะครับผมแล้วค่อยเข้าไปฟาร์มนะครับผมต้องไปทำภารกิจเลย ยังไม่ได้ทำภารกิจรายวันเลยนะครับผมโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ